เคาะแล้วนะคะการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกปี 2023 ปีหน้าที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่เดือนเนี่ยทุกคนคือนับตั้งตารอไว้ได้เลยประเทศไทยเคาะแล้วเป็นเจ้าภาพสนาม1สนามนะคะโอ้โหปรบมือให้กับประเทศไทยของเราด้วยค่ะและอยากจะบอกว่าทุกคนเตรียมตัวตั้งหน้าตั้งตารอเป็นเจ้าภาพที่ดีได้เลยทั้งนี้นะคะก็ยังไม่ได้มีกำหนดการว่าสนามจะเป็นสนามของอาทิตย์ไหนนะของการแข่งขันอาทิตย์ไหนที่จะมาจัดที่ประเทศไทยและก็ต้องบอกว่าทางสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะคะรวมถึง AVC ด้วยก็ต้องมีการประชุมกันว่าจะใช้จังหวัดไหนเป็นจังหวัดเจ้าภาพในการแข่งขันระดับโลกครั้งยิ่งใหญ่ในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 นี้นะคะทุกคนเอาตรงๆแอดก็ต้องรอให้ทางสมาคมประกาศชัดเจนก่อนนะคะแอดถึงจะมาบอกได้แอดต้องบอกทีหลังสมาคมสิเข้าเรื่องกันก่อนดีกว่าทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเราได้ถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิเป็นเวลาประมาณเที่ยงครึ่งนะคะหรือว่า 12:30 น.ของวันที่ 10 ตุลาคม 2565 ก็คือวันนี้ที่แอดลงคลิปนะคะนักกีฬาได้ถึงที่สนามบินแล้วนะคะได้มีการต้อนรับจากนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะคะนายสมพรชัยบางยางแอดขอพูดถึงนายกสมาคมหน่อยค่ะนายกสมาคมได้กล่าวยกย่องชื่นชมสาวไทยนะคะทัพนักตบลูกยางสาวไทยว่าเปรียบเสมือนทหารกล้าที่ไปทำวีรกรรมในการสร้างปรากฏการณ์ต่างๆทางด้านกีฬาออกสู่สายตาชาวโลกและสายตาแฟนๆวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้อย่างสมบูรณ์แบบและนายกสมาคมนะคะนายสมพรชัยบางยางยังกล่าวอีกว่าท่านผู้ใหญ่หลายท่านได้ฝากมาถึงนายกให้ถามนักกีฬาทัพนักตบลูกยางสาวไทยว่าเราจะรักษาความสำเร็จอันยิ่งใหญ่เหล่านี้ไปได้อย่างไรเหมือนกับว่าถ้าเราเป็นแชมป์แล้วเราจะป้องกันแชมป์ของเราได้นานอย่างไรได้นานแค่ไหนนี่คือคำถามจากผู้ใหญ่ที่ฝากนายกสมาคมมาถามทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะคะขึ้นอยู่กับทางโค้ชสตาฟโค้ชรวมไปถึงตัวนักกีฬาเองนะคะว่าพวกเธอจะทำความสำเร็จเหล่านี้ให้คงอยู่กับทีมชาติไทยได้นานแค่ไหนนายกสมาคมยังได้กล่าวขอบคุณทัพนักตบลูกยางสาวไทยที่เป็นผู้เสียสละทั้งการที่ต้องออกเดินทางห่างจากครอบครัวและก็เสียสละที่มุ่งมั่นทำผลงานออกมาได้ดีอย่างนี้ให้กับแฟนชาวไทยและแฟนชาวโลกให้เห็นออกมาเป็นที่ประจักษ์อย่างที่แอดบอกนะคะนักกีฬาทีมชาติไทยทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลหรือแม้แต่การแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆต้องห่างจากบ้านโดยตลอดและที่สำคัญพวกเธอต้องไปแข่งขันต่างประเทศอีกหลายๆแมตช์ไม่มีโอกาสได้กลับบ้านเลยกลับบ้านได้แค่แบบตีว่า นานๆ ครั้งกับวันเดียวกับ 2 วันเท่านั้นนะคะ ก็ต้องขอบคุณความเสียสละความพยายามและความมุ่งมั่นของทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเราด้วย ก่อนหน้าเมื่อไม่นานนี้แอดได้ทำคลิปว่าไทยกำลังจะบิดการเป็นเจ้าภาพการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกใช่ไหมคะ และแอดก็ได้กล่าวส่งท้ายว่าแอดเชื่อว่ายังไงทีมชาติไทยก็ได้แน่นอน วันนี้เคาะแล้วนะคะ เคาะเรียบร้อย บิดเรียบร้อย ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก1สนามเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนปรบมือ ก่อนจะถึงการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกนะคะ จะมีการแข่งขันซีเกมเป็นรายการแรกที่เป็นการรวมตัวของทีมชาติไทยอีกครั้งซีเกมเสร็จต่อด้วยการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกเลยนะคะ เป็นเดือนเดือนเลยร่วม 2 เดือนเลย และการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรวมไปถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดทัวร์นาเมนต์สำคัญที่สุดคือการคัดเลือกโอลิมปิก ที่จริงแอดก็รู้ก็ทราบอยู่แล้วแหละค่ะว่าปีหน้ายังไงประเทศไทยก็ได้เป็นเจ้าภาพการแข่งขันแน่นอน แอดมองว่าทางสมาคมรวมไปถึงทาง AVC ของทางไทยอะนะคะ ได้มีการประชุมเกี่ยวกับแผนงานไว้แผนการไว้ได้ดี เพราะว่าเราจะต้องเก็บคะแนน VNL ในปีหน้าให้ได้ตีว่าให้ได้มากที่สุด เพื่อการแข่งขันคัดโอลิมปิกที่มันจะมีต่อต่อกันเลย รวมไปถึงชิงแชมป์เอเชียที่ไทยก็เป็นเจ้าภาพอีก ปีหน้าไทยเป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกเป็นเจ้าภาพการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย และต่อด้วยการคัดเลือกโอลิมปิกการเป็นเจ้าภาพอะนะคะ ไม่ว่าประเทศไหนแอดมองว่าได้เปรียบ และแอดจะต้องบอกว่าสตาฟโค้ชโค้ชหรือว่าทางสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย รวมไปถึง AVC ที่มีการประชุมร่วมกันในเอเชียนะคะ ค่อนข้างที่จะรัดกุมและก็รอบคอบในการที่จะให้ไทยเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกและชิงแชมป์เอเชียในปีหน้าเป็นอย่างมาก เพราะยังไงไทยก็ได้เปรียบทุกคน การเป็นเจ้าภาพถือว่าได้เปรียบหลายเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว แอดมองว่าปีหน้าสุดๆ แอดว่าสุดๆ ทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับพัฒนาของนักกีฬาเองด้วยนะคะ ต่างคนก็ต่างไปเล่นลีกนอก และเจ้าจะกลับมารวมตัวทีมชาติไทยกันอีกครั้ง และคอยดูว่าปีหน้าทุกคนจะมีพัฒนาการ และศักยภาพประสิทธิภาพในการทำผลงานของตนเองออกมาได้ดีแค่ไหน ตอนนี้ไม่พูดอะไรมากค่ะ ทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอเก็บเงินซื้อตั๋ว การเข้าชมการแข่งขันศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกในปีหน้า นับเดือนรอได้เลยค่ะทุกคน แล้วก็นับวันจองตั๋วให้ทันด้วยแค่นั้นแหละอ่ะส่งท้ายใครฟังมาถึงตอนนี้ขอถามความคิดเห็นหน่อย อยากให้จัดที่จังหวัดไหน สนามไหน ทุกคนคิดว่าอยากให้ไปอยู่ที่จังหวัดไหนคะ ในการเป็นเจ้าภาพรายการระดับโลกแบบนี้พูดเลยค่ะ เม้นเลย แสดงความคิดเห็นได้เลยว่าอยากให้จัดที่จังหวัดอะไร แสดงความยินดีล่วงหน้ากับการเป็นเจ้าภาพนะคะ ในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 ของประเทศไทยด้วยค่ะ ตั้งหน้าตั้งตารอนับวันรอได้เลยนะคะทุกคนไกลแค่ไหนก็ไปใช่ไหมใกล้แค่ไหนก็จะไปใช่ไหมคะเพื่อทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการไปสู่เป้าหมายอันยิ่งใหญ่ที่สุดข่าวด่วนข่าวเด่นประจำวันนี้เลยนะคะถ้ามีอะไรคืบหน้าแอดจะรีบนำมาเล่าให้ทุกคนทราบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วคอมเมนต์เป็นกำลังใจทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ต่อไปที่จะเกิดขึ้นอีกไม่นานนี้ด้วยค่ะเม้นเลยจังหวัดไหนจังหวัดไหนที่อยากให้จัด
สู้กันต่อไปเพื่อโอลิมปิก
สู้กัน